สวัสดีครับ ช่างเอ็มพานทองชลบุรีครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ รอเก็บสีอีกนิดหน่อย ท่านใดสนใจทำสีนะครับทำสีทำเครื่องจูนกล่อง remap กล่องหลัก หรือ ใส่เทอร์โบอินเตอร์หัวฉีด พวกประมาณนี้ครับ ก็มาได้นะครับ ก็ เสร็จแล้วคันนี้ เก็บสีนิดหน่อยครับ ฟังเสียง ก็จะประมาณนี้ครับ จะประมาณนี้ ดูอัตราการตอบสนองอีกทีนึงครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามนะครับทำสีทำเครื่องเทอร์โบหัวฉีดอินเตอร์ remap กล่องหลัก อย่างนี้ครับ เครื่องซิ่งเครื่องอะไรอย่างนี้ครับโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ครับช่างเอ็มพานทองชลบุรีครับเบอร์โทร 0934407127 ครับ สวัสดีครับ